จงเป็นมนุษย์ที่เลิศปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป การพัฒนาความฉลาดสู่ความเป็นเจ้าปัญญาให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป การกลั่นคุณค่าแห่งความหมาย เป็นคุณสมบัติแห่งตน จึงได้พัฒนา และพัฒนาการอันยิ่งใหญ่ ได้รับคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต การยึดถือความบริสุทธิ์ จึงได้ประโยชน์จากแสงแห่งชีวิตโดยแท้จริง ได้พบสุขเพียงใด ก็ได้ชำระสุขนั้นให้ปาณีตล้ำลึกโดยลำดับ จนถึงที่สุดแห่งความสุข จึงเป็นอิสระเหนือความสุข สามารถเสพสุขได้ ทุกเมื่อที่ต้องการ และวางใจได้เสมอชอบประพฤติธรรม ดำรงอยู่ และดำเนินไปโดยธรรม จึงได้สิทธิพิเศษโดยธรรม อย่างมีความสุขปรับธรรมะและคนเข้าหากัน ณ จุดแห่งประโยชน์สูงสุดที่เหมาะสม และเป็นไปได้ จึงได้คนจำนวนพอดี อยู่กับรักษาธรรมะที่ดี ในชีวิตประจำวันทุกๆวัน ชอบสอนโดยไม่สอน ด้วยการนำผู้ถูกสอนไปสู่แหล่งกำเนิด ปัญญาแท้ๆ เพื่อให้รู้เอง จนรู้จริง และรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปถึงที่สุด ยิ่งสอนจึงยิ่งล้ำค่า และร่าเริงในสัจจะ และได้นักปราชญ์เป็นเพื่อนร่วมทางอีกมากมาย ใช้ธรรมะจึงดำเนินชีวิตอย่างเหนือชั้น อย่างมีความสุข สร้างสมมุติขึ้นมา แล้วใช้สมมุติเป็นรอบ เป็นกรอบสลายมวลสมมุติ จึงเป็นอิสระแม้จากสมมุติที่คงอยู่เดิม และที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ ไม่หวั่นไหวต่อความรักความศรัทธา ที่ผู้อื่นมอบให้ แต่ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาผู้ที่รัก ผู้ศรัทธาแล้ว ยกระดับ จนเขามีคุณสมบัติ ตั้งตน จึงได้ผองชน เป็นทายาทมหาศาล รู้อะไร ก็ไม่สนใจว่าจริงหรือไม่จริง สนใจเพียงว่ามีประโยชน์ และมีโทษเพียงใด แล้วสกัดโทษทิ้ง บริโภคเฉพาะประโยชน์ จึงได้คุณค่าแห่งการรู้ในสิ่งนั้น และในทุกๆสิ่งที่ต้องการ บริหารความเสี่ยง ควบคุม ปรับจุดหมุน กระจาย และสลายความเสี่ยง บริโภคคุณค่า แล้วคายกากภัยทิ้ง จึงสำเร็จได้ง่าย แม้ในความยาก อย่างยิ่ง ก็สำเร็จได้ ด้วยดี ปักหลักสร้างความสำเร็จ หากสร้างเป็นย่อมสำเร็จแน่นอน และเหนื่อยน้อย น้อยกว่าคนทั่วไป ประสบความสำเร็จในทุกๆวัน ในการดำเนินชีวิต อย่างมีความสุข ย่อมบริหารอำนาจโดยสมดุล ใช้อำนาจทุกระดับตามระบบสัมพันธ์ เพื่อเป้าหมาย ความสัมพันธ์จึงมีอำนาจ อย่างยั่งยืน คิดยกระดับปัญญาและความบริสุทธิ์ของคน เพื่อปัญญามาก และความบริสุทธิ์ถึงที่สุด ทุกคนจะจัดตน เข้าฐานะหน้าที่อันเหมาะสมเอง จึงไม่ต้องพยายาม ปกครองกันอีกต่อไป พยายามบริหารระบบธรรม จึงสงบลงตัวณจุดที่พอดี ในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน